สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการทาบกิ่งต้นทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา ที่เป็นพลาสติกแล้วก็ที่เป็น รัดทั้งหมดตรงนี้เอาออกนะครับ นี่คือเราทาบกิ่ง3ต้นนะครับ เป็นทุเรียนต้าน ชะลำพญายะลานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะใช้มีด แทะนะครับ แล้วก็เอาออก การทาบกิ่งนะครับ ไม่ยากเท่ากับการติดตานะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ที่เราจะต้องทำที่เกี่ยวข้องกับการทาบกิ่ง ก็คือลำต้นที่เรามาทาบตรงนี้ครับ ลำต้นที่เป็นต้นแม่นะครับ จะต้องมีความเหมาะนะครับ ต้นที่เราจะทาบกิ่งไม่ต้องโตและต้องใหญ่นะครับ นะ ถ้าเล็กไปก็จะไม่ติด ถ้าใหญ่ไปก็ลำบากเหมือนกันนะครับ นี้มาดูนะครับ เราก็จะตัดในส่วนที่เป็นตรงนี้ก่อนนะครับ เอาออกก่อนครับ เดี๋ยวเราติดใหม่ นะครับ ตอนนี้นะครับ การแกะก็ ไปหาจุดที่เราเคยมัดก่อนหน้านั้นได้เลยนะครับ ใช้มีดกรีด แล้วก็ตามที่เราพันก่อนหน้านั้นนะครับ พันแบบไหนก็เอาออกแบบนั้นนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ทีนี้มีคนถามว่า ทาบกิ่งนี้ต้องใช้เวลาประมาณกี่วันกี่เดือนนะครับ ตอนนี้ครับผมทาบไปแล้วประมาณ เกือบ2 เดือนนะครับ นะมันก็น่าจะติดแล้วนะครับ เพราะว่าลองกับ ต้นอื่นไปแล้วนะครับ ลมแรงมากครับ เวลาเอาออกนะครับ ก็แกะตามที่เรา ติดนู่นครับ แต่ปัญหาก็คือ ไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะครับ ฉะนั้นก็ตัด นี้เลยดีกว่า นะ เร็วด้วย นะครับ แต่ก่อนที่จะเอาออกหมดนะครับ เราก็ต้องหาตัวยึดก่อนนะครับ เดี๋ยวมัน จะมีปัญหานะครับ เราจะหาที่ยึดตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มัน มีปัญหานะครับ ยึดไว้นะครับ โอเค นะแล้วก็กรีดไปเรื่อยๆ โอเค จะเอาออกหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเกิดไม่ติดสนิทนะครับขึ้นมายุ่งนะครับ เราก็ต้องหาอะไร มายึดนะครับ ต้องรีบเอาออกถ้างั้นมันจะขยายลำต้นลำบาก เราพอถึงเวลาประมาณ2 เดือน แล้วก็ ทำการ แกะที่เป็นพลาสติกออก นะครับ เนี่ยเอาออก นะ ถ้าเอาออกไม่ได้ก็ต้องหาอะไร แกะนะครับ แล้วก็ เรา ตรงนี้สักตัวหนึ่ง นะครับ กันเหนียวลมๆแบบนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัย นะครับ มีคนถามว่าถ้าไม่เอาออกนี่ได้ไหม ปัญหาก็คือ พอหลังจากนี้ครับถ้าเราไม่เอาออกนี่ มันจะขยายลำต้นลำบากนะครับ นี่สังเกตว่า มันติดแล้วนะครับแต่อย่าประมาทนะครับ เราต้องหาที่ยึด ไว้ประมาณสัก4 เดือนนะครับ นี้ได้ทำการ เอาเชือกแล้วก็เอาที่เป็นพลาสติก นะครับเอาออกหมดแล้วนะครับ ก็ดูแล้ว ก็น่าจะติดแล้วครับ โอเคนะครับ